มาได้สิเอาโว้สู้ไอ้เสียแดงกับเสียแดงเป็นฟัง อือโว้สู้เพิ่งนี้มาปันนี่ครับบ่อยากมีผัวกันเฝ้าท่านนี่ท่านให้ผู้บ่าวเสียได้ไล่ ท่านโลด ท่านโลดกำลังเต็งกำลังถึงเป็นเด็กจับตาใบแม่นบ่พี่เสียแดงเป็นตาใบเนาะงามหมอลำลุงแล้วมันเบิ้งหมอไหนมีแต่หมองามๆเป็นตาท่านขันเจ้าโว้ผัวอีหลีท่านโลดท่านในทุกข่อยก็ได้บุญเสียเลี้ยงไอ้เสียเลี้ยงเสียน้ำเงินนั่นได้บุญเบิ้เสียแดงท่านโลดเพิ่นมาท่านคนได้เป็นเศรษฐี ท่านสังกะสีได้มุ่งเล่าท่านเด้งท่านเล่าได้เป็นพระอินทร์โบเรียนท่านมีหลายท่านพี่น้องท่านนอกเป็นจันหนึ่งท่านในเป็นจันหนึ่งท่านท่านในพระปรมัตถ์ท่านในพระสูตรท่านในพระปวินัยอันนี้เพื่อนอื่นว่าท่านในท่านนอกเป็นจังไหนพี่น้องบ้านถนนงามมานี่เพื่อนอื่นว่าท่านนอกร่วมกันท่านนอกเป็นจังไหนเพื่อนว่าท่านเงินได้เงินท่านทองได้ทองท่านของได้ของท่านเขาได้เขาไปหลังกงท่านกุ้งทะเลไปปากเตเพิ่นท่านเกิดเทศไปร่อนเมฆเพิ่นท่านตัดแตนดาดเย็นแหยนเพิ่นท่านจัดกระจันไปหัวสันท่านพวกหัวสีไปของจีเพิ่นท่านดัดเดผู้ใดค่อยแว่เพิ่นท่านตะปูไปเบ้าดูเพิ่นท่านนกจอกไปหัวหอกเพิ่นท่านโคสาร ไปหัวหอกเพิ่นท่านโคสารนมยันยันเพิ่นท่านมากระตูนนวลสั้นกันบ่อยากนมย่านจะไปท่านมาตนที่แม่ไต่เต็ม <laughs> เนี่ยอย่าไปท่านมาตนมันนมย่าน คือเจ้าใครอยู่เพิ่นมาไผนมย่านท่านมาตนพุ่งสนสนท่านบุ้งหัวใสผู้ใดนาไล่เพิ่นท่านมาโหดไผนาไล่เพิ่นท่านมาโหดไผปากโหดเพิ่นท่านมาหอย เพิ่นมาไผปากโหดเพิ่นท่านมาหอยผู้ใดหีหมอยน่ะเพิ่นท่านเขาโพดท่านกระท่านไหลโพดถึงกี้ถึงเขาหลุดบ่เป็นเตาย่อยลงย่ำงาม เจ้าไปวัดหมู่บ้านนี่สองกระสอบเอาหมอยเก่าว่ะ
เว้ยก็พิจารณาอยู่เนาะ จริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแม่ก็ปลูกข้าวโพดก็บ่มีขนเด้ เออ บ่มีบ่มีไปวัดก็บ่ได้ทานน้ำดอก
โอ้ยเป็นว่าหองโลนตัว บ่แมนนี่บอกท่านบอกเลี้ยงท่านคือพี่น้องมาร่วมกันท่านมื้อนี้ถือว่าท่านท่านบุญท่านนอกท่านในเป็นจังไหนเปรียบเทียบแล้วไอ้เป็นยังจังไหนท่านเพราะเจ้ากำลังเต็งกำลังตึงเบื้องมองไหนเป็นตะยากับตาบายพี่แสดงว่าเป็นตาบายรุ่นเจ้านี่เป็นตะยาบาย แต่ว่ารุ่นนางยุเก้าอี้นี่รุ่นนี้เขาเป็นตะยาบาย นางยุเตะเต้นยุพุ่นเขาเป็นตะยาบายรุ่นนี้แม่พูดเอาแพ้หอมหัวอยู่รุ่นนั้นเขาเป็นตะยาบาย รุ่นเจ้าเป็นตะยาบาย
ตั้งมันให้เป็นตะอยากใบตัวเนาะแม่เนาะเอาเป็นยังคอยเป็นตะอยากใบแม่ก็เป็นตะอยากใบ
เจ้ากำลังเต็งกำลังถึงเป็นตะยากใบรุ่นเจ้านี่เป็นตะยากใบแต่ว่ารุ่นนี้แม่ผมแดงๆรุ่นนี้เขาเป็นตะยากใบ รุ่นนี้เป็นตะยากไหวไหนกว่าเนาะแม่เนาะเพราะว่าอย่างเพราะว่าสังขารของคนนอกบ่แม่นของเทียงตรงดื่มเพิ่นมาข่าซื่อๆยืมเพิ่นมาข่าซื่อๆหมอลำขึ้นให้มาทุกคนถามหมดนาจังสี่บ่แม่นนาเฮา ข้อกับบ่เป็นข้อหน้าหมากับบ่เป็นข้อหน้าผากข้อกับบ่เป็นข้อเฮาข้ออื่นข้อหอยแขนศอกขาแข้งขาเท้าท้องใหญ่ท้องน้อยข้อหอยหมอยหีแต่หีกันนี่เอิ้นว่าหีหมอยอันนี้หมอลำถามกันแต่ที่จริงแล้วเป็นหยังเพิ่นจึงให้ท่านคือจะพี่น้องถนนงามเป็นหยังเพิ่นจึงบอกให้ท่านเพราะว่าคนเฮาเกิดขึ้นมาแล้วอายุบ่มันบ่ยืนสิบห้าปีอาบน้ำก็บ่หนาวเศร้าปีเรียนสาวก็บ่เบื่อสามสิบปีตื่นก่อนไก่สี่สิบปีไปให้มาถอดหางห้าสิบปีไปหน้ามาถอดแข้งหกสิบปีตีละครั้งก็บ่มวนเจ็ดสิบปีนักมวนเข้ามาหูแปดสิบปีเก้าสิบปีได้กินแล้วก็ว่าบ่ได้กินร้อยปีตายเสร็จคนเฮาเหตุฉะนั้นให้เฝ้ากินเฝ้าท่านเป็นแค่ไหนเบ้าเรียนท่านสู้พี่น้องบ้านน้องฟังจงเอาอาจารย์ไฟดนตรีสีปลื้มตึง